เจ็ดปั๊ม BENZ WDB สองหนึ่งศูนย์ครับ ดูหน้าตาปั๊ม ลูกเล็กๆนะครับสามลูกปั๊ม อันนี้ลูกปั๊มเสียนะครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว การวิ่งร้อนๆแล้วมีอาการวูบ พลังของเรามีชุดซ่อมมีอะไรพร้อมนะครับ safety เลย ซื้อปั๊มทั้งลูกราคาค่อนข้างจะสูงมาใช้บริการซ่อมเอานะครับตรงนี้ ร้านของเรามีชุดซ่อมมีอะไรเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้ง ลูกนะครับ ราคากันเองจริงๆ อันนี้คือ เปลี่ยนลูกปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ให้ดูผล Data Test ที่ผ่านทุก step เลย ใช้ได้ครับ โอเคผ่านนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ